เริ่มต้นด้วยการขอบคุณพี่น้องนะครับแทนสสป๊อกของเรานะครับที่อุตส่าห์มาอยู่ร่วมกันในวันนี้นะครับแล้วก็ได้บอกกับผมว่าอยากจะให้พูดคุยเรื่องเกี่ยวกับการกระจายอำนาจแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจสร้างสรรค์สักหน่อยแล้วก็ได้พบปะพูดคุยกับคนที่เป็นแนวร่วมของพรรคก้าวไกล ตอนนี้ผมก็มีเรื่องอยากจะขอรบกวนพี่น้องสักเรื่องหนึ่งได้ไหมครับ ได้นะครับ อาจจะไม่ใช่อาจจะ ไม่สร้างสรรค์มากแต่เป็นประธานพรรคก็ยังมีพอจะมีอำนาจอยู่กับเขาเหมือนกัน เพราะว่าวันนี้เป็นวันเกิดสสอันเป็นที่รักของเราครับวันนี้เป็นวันเกิดของทนายป๊อกผมเองก็คงจะสวดได้ไม่ไพเราะไม่มีบารมีเท่าคุณพ่อ นะครับแต่ก็พอร้อง Happy Birthday ได้กับเขาอยู่เหมือนกัน ก็เลย อยากจะเชิญชวนทุกคนที่อยู่ในห้องนี้นะครับรวมถึงคนที่อยู่ทางบ้านนะครับช่วยกันอวยพรให้กับสสป๊อกเป็นที่รักของเราสุภาพบุรุษประชาธิปไตยของเราครับโอเคนะครับสามสองหนึ่ง Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you มีความสุขมากๆครับขอบคุณมากสุดยอดมากสุดยอดมาก
เค้กก่อนรอเค้กก่อนรอเค้กก่อน
เอามีเค้กด้วยโอ้ไอ้เรื่องที่จะสร้างสรรค์ขึ้นมาหน่อยนึง เชิญเชิญครับ เอาต้องปิดไฟหน่อยไหม ไม่เอาอายแล้วเขาอายแล้วเราเริ่มอายแล้ว
ปิดไม่ได้พี่เขาไลฟ์อยู่
อ๋อ โอเคมีปัญหาทางเทคนิคหน่อย To you อ้าวสู้ๆให้บ้านหน่อยแล้ว มีความสุขมากมีความสุขมากขอบคุณมากครับ ครับพ่อแม่พี่น้องครับเข้าสู่วาระของเราซึ่งก็ไม่สำคัญเท่ากับวาระเมื่อกี้นะครับผมก็ต้องเริ่มต้นอีกครั้งหนึ่งด้วยการขอบคุณพ่อแม่พี่น้องชาวขอนแก่นนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งทุกคนที่มารวมกันอยู่ในห้องนี้นะครับที่ช่วยกันเป็นแรงสนับสนุนให้กับพวกเราพรรคก้าวไกลในการเลือกตั้งที่ผ่านมา ในการเลือกตั้งที่ผ่านมาพี่น้องชาวขอนแก่นให้ความไว้วางใจพรรคก้าวไกลมากกว่าสามแสนคะแนนขึ้นไป เป็นจำนวนมากนะครับและทำให้เราลบคำสบประมาทได้หลายอย่างและได้สสเขตมาถึงสามคนสามเขตด้วยกันครับพี่น้องครับ กับจังหวัดอย่างขอนแก่นที่เป็นจังหวัดใหญ่อันดับสิบห้าของประเทศมีประชากรอยู่ หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดแปด ล้านคนเนี่ย แล้วเราดูแผนที่ของขอนแก่นแล้วเราเห็นว่าฝั่งขวาข้างบนทั้งเขตหนึ่งเขตสองเขตสามเป็นสีส้มเนี่ย มันชื่นใจขนาด แต่มาถึงตรงนี้ ก็อยู่กับพี่น้องตั้งแต่อุดรมาจนถึงขอนแก่น สองสามวัน ก็รู้สึกได้ว่าพี่น้องก็ยังรู้สึกเสียใจ ยังมีความหม่นหมองยังมีความเศร้าใจแล้วก็ถามผมว่าแล้วก้าวไกลจะเอาอย่างไรต่อดีนะครับก็ต้องขอเรียนกับพี่น้องเหมือนอย่างที่เรียนกับพี่น้องที่อุดรธานีกับที่ขอนแก่นกับอีก สี่ห้า เวทีก่อนที่จะมาพูดตรงนี้ว่าพวกเราพรรคก้าวไกลก็ยังพร้อมที่จะก้าวต่อด้วยนโยบายสามขอไข่ด้วยกัน อันที่หนึ่งก็คือการขยับ ตอนนี้เรามีสสมากกว่าตอนที่เป็นก้าวไกลครั้งที่แล้วในสมัยที่แล้วสามเท่าครับพี่ จากห้าสิบกว่าคนเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบแปดเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าคน เพราะฉะนั้นเพิ่มขึ้นมาสามเท่าตรงนี้มีทั้งสสเขตอย่างทนายป๊อกมีทั้งสสบัญชีรายชื่ออย่างคุณเป๊กข้างหลังคนนั้นนะครับเรื่องสิ่งแวดล้อมนะครับมีสสที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจสร้างสรรค์อย่างคุณอภิสิทธิ์ไล่ศัตรูไกรที่มาพูดเรื่องการที่จะทำให้หมอลำเป็นที่ยอมรับไปทั่วโลกต้องทำอย่างไรเพราะฉะนั้นตรงนี้เราสามารถขยับได้เยอะ สิ่งที่อยากจะทำต่อก็คือการขยาย ขยายก็คือขายเครือข่ายขยายคนที่มาเป็นสมาชิกพรรคขยายคนที่ต้องการมาเป็นอาสาสมัครให้พรรคขยายหัวคะแนนธรรมชาติ คราวหน้าถ้าพิธาลงมาอีกทีขอให้เยอะกว่านี้สักสองสามเท่าอันนี้จะเป็นพระคุณอย่างสูง แสดงให้เห็นว่าพรรคของเรามาถูกทางและโตขึ้นเรื่อยๆและโตขึ้นเรื่อยๆและขอไข่ที่สามขอไข่สุดท้ายก็คือการแข่ง ในการแข่งการเลือกตั้งที่ผ่านมาเราลบทุกคำสบประมาทชนะในภาคกว้างได้ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด เขตจาก สี่ร้อย เขต ในระดับบัญชีรายชื่อจาก เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด สี่สิบ กว่าจังหวัดเป็นของก้าวไกลมาเป็นอันดับหนึ่งครับพี่น้อง ที่เหลือ ยี่สิบ กว่าจังหวัดก็เป็นอันดับสองไม่มีที่สามในประเทศไทยเท่าที่ผมเช็คมา เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันเป็นวัตถุดิบนะครับมันเป็นหัวเชื้อแห่งความเปลี่ยนแปลงที่เราได้หว่านไปเรียบร้อยแล้ว พิธาจะเป็นนายกไม่เป็นนายกไม่เป็นไรเลยครับไม่สำคัญอยากจะบอกว่าไม่มีอะไรติดค้างอยู่ในใจของผมอีกต่อไป ไม่ได้รู้สึกอะไรเกี่ยวกับส่วนตัวเลยรู้สึกอย่างเดียวว่าจะทำยังไงให้เราก้าวต่อไปให้พี่น้องก้าวต่อไปให้ความฝันของพี่น้องเกิดขึ้นให้ความหวังของคนรุ่นใหญ่และความหวังของคนรุ่นใหม่สามารถอยู่ด้วยกันภายในประเทศนี้ได้ ต่อไปไม่ต้องรออีกสี่ปี ใครบอกว่าเดี๋ยวสี่ปีเราได้สี่ปีเราได้ผมบอกได้เลยว่าไม่ต้องรอ เพราะมีการเลือกตั้งสำคัญสำคัญกับประเทศไทยไม่น้อยไปกว่าการเลือกตั้งเมื่อปีที่ผ่านมาสิบสี่พฤษภาที่ผ่านมาอยู่สี่ สาม สี่เลือกตั้งเลยกันมีอบจปีหน้าพี่ มีเทศบาลปีต่อไปมีผู้ว่ากทมกับนายกพัทยาและปีต่อไปก็เป็นเลือกตั้งใหญ่แล้วแล้วพอเผลอเลือกตั้งใหญ่ก้าวไกลชนะขอนแก่นจะได้เลือกผู้ว่าเหมือนอย่างคนกรุงเทพก็สักทีนึงอย่างนี้พอได้ไหมพี่น้อง
ทีมงานใครสักคนหนึ่งเป็นคนถ่ายรูป
เพราะฉะนั้น
ไปยืน
เราอย่ากังวล
เพื่อถ่ายรูปให้เขา
เราอย่าเครียดเราอย่าจิตตกกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นในปีนี้ที่ผ่านมาใกล้จะเข้าสู่ปีใหม่แล้วเดี๋ยวก็จะเดือนธันวาแล้วเร็วเหมือนโกหกไวเหมือนโกหกเมื่อมันปีเก่ามันผ่านไปอะไรที่มันเป็นความทุกข์ใจอะไรที่มันเป็นความสิ้นหวังพี่น้องวางไว้เลย วางวางทิ้งไว้ในห้องนี้แหละแล้วเดี๋ยวปีหน้าต่อมามีงานที่จะต้องทำอีกเยอะและนั่นก็คือเรื่องที่เราอยากจะพูดคุยกันเรื่องเกี่ยวกับการกระจายอำนาจเพราะฉะนั้นการแข่งขันอบจในจังหวัดสำคัญสำคัญจริงๆแล้วเราลงได้ทุกจังหวัดไม่มีจังหวัดไหนไม่เป็นจังหวัดยุทธศาสตร์ของพรรคก้าวไกลอีกต่อไปอย่างที่เล่าให้ฟังเจ็ดสิบหกจังหวัดสี่สิบชนะมาเป็นอันดับหนึ่งจังหวัดอย่างบุรีรัมย์ก็มาเป็นอันดับหนึ่งจังหวัดอย่างสุราษฎร์ธานีก็มาเป็นอันดับหนึ่ง แล้วก็มีจังหวัดที่มาเป็นอันดับสองอีกเยอะแยะมากมายที่สามารถที่จะส่งอบจในการแข่งขันได้ แต่เราจะเลือกเอาอย่างที่มีศักยภาพที่มีบุคลากรที่มีศักยภาพที่มีอุดมการณ์ที่มีวิสัยทัศน์ที่สามารถใช้งบประมาณพี่น้องประชาชนในการทำงานได้ ต่อมาก็เป็นเทศบาลนครซึ่งผมก็เข้าใจว่าที่ขอนแก่นก็มีความตั้งใจที่เป็นผู้นำชุมชนที่มานั่งอยู่ในห้องนี้พร้อมที่จะก้าวไปกับพรรคก้าวไกล อ้าวสู้ๆให้เพื่อนหน่อยในฐานะที่ท่านเป็นผู้นำชุมชน แล้วลองคิดดูว่าในเมื่อนโยบายเกี่ยวกับการกระจายอำนาจให้คนขอนแก่นแก้ไขปัญหาของคนขอนแก่นเองได้คราวที่แล้วได้รับการตอบรับนะครับได้ทำงานทางความคิดให้คนขอนแก่นเข้าใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องการศึกษาเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจการดูแลผู้สูงวัยเรื่องเกี่ยวกับสินค้าการเกษตรเรื่องเกี่ยวกับที่ดินเรื่องเกี่ยวกับการบริหารจัดการน้ำก็ได้รับการปลูกฝังความคิดไปแล้วว่าจริงๆสิ่งที่เกิดขึ้นในขอนแก่นก็ควรที่จะรักษาไว้ด้วยขอนแก่นและแก้ไขด้วยคนขอนแก่น ถึงแม้ว่านโยบายนี้จะยังไม่ได้ถูกใช้ในรัฐบาลนี้แต่ในขณะเดียวกันพี่น้องลองจินตนาการกับผมดู ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าพรรคก้าวไกลส่งอบจของขอนแก่นแล้วได้นายกขอนแก่นนายกอบจขอนแก่นไปรอไว้ก่อน สมมุติว่าทำได้ แล้วต่อมาถ้าท่านเป็นผู้นำชุมชนที่พร้อมที่จะฟอร์มทีมและทำงานแบบวิถีแบบก้าวไกลซื่อสัตย์สุจริตไม่ซื้อเสียงมีวิสัยทัศน์พร้อมที่จะแก้ปัญหาได้แล้วเกิดชนะปีที่สองไปรอไว้ก่อน รอผมอีกสักสองปีให้มันครบปีที่สี่เลือกตั้งใหญ่เอาทั้งทีเอาให้มันถล่มทลายไปเลย แล้วลองคิดดูว่าเมื่อล่างพร้อมที่จะรับนโยบายจากข้างบนแล้วข้างบนพร้อมที่จะสนับสนุนข้างล่างพร้อมที่จะกระจายอำนาจพร้อมที่จะกระจายงบประมาณพร้อมที่จะกระจายบุคลากรพร้อมที่จะกระจายภารกิจ อีกหน่อยการคมนาคมในขอนแก่นต่อไปนี้เวลามาปราศัยกันไม่ต้องรีบกลับเพราะกลัวว่าจะไม่มีรถกลับบ้าน สามารถฟังผมได้นานๆเป็นชั่วโมงเพราะอีกหน่อยมีรถกลับตลอดเวลา อีกหน่อยลูกหลานไม่ต้องตื่นแต่เช้าไปเรียนหนังสือเพราะมีงานทำมีงานดีๆทำอยู่ที่ขอนแก่น อยากทำงานกับโรงงานได้ทำงานโรงงานอยากจะเป็นหมอลำทำช่อง YouTube ของตัวเองก็ได้ทำได้อยู่ใกล้บ้านกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตาน้ำประปาใช้ได้ กลับมาตอนเย็นได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่กินข้าวพร้อมกันชีวิตมันจะม่วนคักขนาดไหน เพราะฉะนั้นขอเรียกร้องพี่น้องว่าช่วยกันมาขยับให้ขอนแก่นมันสะเทือนสักทีหนึ่ง ช่วยกันมาขยายเครือข่ายขยายฐานสมาชิกได้ข่าวว่าตอนนี้ที่ขอนแก่นก็พันห้าพันหกกันไปแล้วที่เป็นสมาชิกของพรรคก้าวไกลหนึ่งร้อยบาทสองร้อยบาท สองพัน บาทถ้าหนึ่งร้อยบาทก็รายปีสองร้อยบาทก็รายปีแต่ได้บัตรสมาชิกเป็นรูปหน้าตัวเองเผลอๆอาจจะคู่กับผมก็ได้ หรือ สองพัน บาทตลอดชีวิตยาวๆกันไปเลยก็ได้แล้วแต่พ่อแม่พี่น้องจะสะดวกก็สามารถที่จะเป็นฐานทรัพยากรฐานความรู้ฐานบุคลากรที่คราวหน้า พอผมลงมาที่ขอนแก่นอีกต่อไปก็ไม่ต้องประกาศมากว่าพิธาจะมาที่นู่นพิธาจะมาที่นี่เพราะเดี๋ยวนี้เรามีฐานสมาชิกเราแล้วเรารู้แล้วว่าใครที่มีแนวร่วมมีแนวคิดแบบเดียวกับเรา ชอบในการกระจายอำนาจชอบในการทลายทุนผูกขาดก็สามารถมาร่วมตัวกันได้ทันที นั่นคือข้อดีของการเป็นสมาชิกของพรรคก้าวไกล ถ้าเราขยับได้ขยายได้และแข่งได้สะสมชัยชนะเล็กๆไปเรื่อยๆแล้ววันหนึ่งเราจะชนะอย่างเด็ดขาดและชนะอย่างยั่งยืนและไม่มีวันกลับมาแพ้เลยขอบคุณมากครับพี่น้อง
ขอบคุณมากนะครับ